สวัสดีค่ะ วันนี้เรานั่งอยู่กับคุณนัทชา กาญจนะจิตรานะคะ หรือพี่ปอง พี่ปองเนี่ยเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ จากการพูดคุยแล้วเนี่ย เดี๋ยววันนี้น้องๆจะได้มารู้ว่าคำว่าแฟชั่นดีไซเนอร์เป็นอาชีพที่โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างเดียวหรือเปล่านะคะ พี่ปองคะ
ค่ะ
อาชีพแฟชั่นดีไซเนอร์เนี่ยมี scope งานกว้างไปถึงไหนได้บ้างคะ
ค่ะก็งานดีไซน์นะคะมันก็ต้องเริ่มตั้งแต่เอ่อศึกษาเทรนด์นะคะของแฟชั่นหา inspiration แรงบันดาลใจในการที่จะออกแบบคอลเลกชันนะคะแล้วพอเราออกแบบเสร็จเราก็จะต้องดูทุกอย่างที่ทำให้ผลิตได้อะค่ะตั้งแต่ผ้าการทำ pattern เทคนิคการตัดเย็บแล้วก็เลื่อยไปจนถึงการนำเสนอผลงานนะคะไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นโชว์หรือว่าเป็นการถ่ายภาพเอ่อแฟชั่นนะคะ
อืม ค่ะ ความท้าทายของงานนี้คืออะไรคะ
คือโลกของแฟชั่นมันเป็นโลกที่หมุนเร็วมากนะคะ คือการการแข่งขันสูงมาก เพราะฉะนั้นเราจะต้องตามให้ทันเพื่อที่จะได้อยู่ในกลุ่มหรืออยู่ข้างหน้า ไม่อย่างนั้นมันก็จะแบบ
กลายเขากลายเป็นว่าสิ่งที่เขาจะเห็นเราเนี่ยเขาก็ไม่เห็นเราอยู่แรกๆไม่ได้ไปอยู่ในดวงใจลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแฟชั่นดีไซเนอร์สามารถทำประกอบอาชีพอะไรนอกจากการเป็นนักออกแบบอะคะ
ล้าหลังใช่ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะคือจริงๆคนที่เรียนแฟชั่นดีไซน์นะคะเป็นได้หลายอย่างมากแต่ว่าปัญหาคือทุกคนอยากจะเป็นอย่างเดียวกัน
ค่ะ ค่ะคำว่าเป็นหลายอย่างนี้มีอะไรบ้างให้เป็น
<laughs> ก็
option มา
หลายอย่างเอ่อจริงๆก็ไปเป็นสไตลิสต์ได้ไปเป็น
ค่ะ
buyer ได้
คำว่า buyer คืออะไรบางทีน้องๆยังไม่เคยรู้จักค่ะ
เอ่อ buyer คือคือคนที่เลือกสินค้าเข้าร้านนะคะ
อืม
คือเขาจะเป็นคนเลือกว่าร้านนี้จะมีสินค้าตัวไหนจำนวนเท่าไหร่ไซส์อะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วถ้าอย่างเงี้ยน้องๆที่เขาอยากจะเดินเข้ามาอยู่ในสายอาชีพเนี้ยค่ะเขาควรจะเรียนอะไรเมื่อจบมสามคะ
เอ่อเรียนศิลป์ได้นะคะแล้วก็เอ่อควรจะมีความชอบในการวาดรูปบ้างอะไรเงี้ยค่ะสนใจในงานศิลปะการใช้ความคิดสร้างสรรค์เป็นหลักค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วพอเข้าระดับมหาวิทยาลัยควรจะเลือกคณะอะไรคะ
เอ่อส่วนใหญ่จะเป็นศิลปกรรมศาสตร์นะคะสาขาแฟชั่นและสิ่งทอค่ะ
แฟชั่นและสิ่งทอเปิดหลายมหาลัยในเมืองไทย
มีค่ะมีหลายมหาลัยค่ะ
ค่ะ น้องๆเนี่ยระหว่างทางที่เขาต้องการจะเป็นแฟชั่นดีไซน์หรืออยู่ในวงการของแฟชั่นดีไซน์นะคะเขาควรจะเข้าร่วมกิจกรรมหรือหาข้อมูลอะไรเพื่อพัฒนาตัวเองระหว่างเรียนคะ
การพัฒนาตัวเองเนี่ยน่าจะเป็นการศึกษาเกี่ยวกับวงการแฟชั่นตลอดเวลานะคะเพราะว่าเอ่ออย่างที่บอกค่ะแฟชั่นเนี่ยเดินเร็วมาก
ค่ะ
คือช้าไปหนึ่งเดือนก็คือ
ล้าแล้ว
ไม่ทันแล้วค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูดูนิตยสารเยอะๆดูเว็บไซต์บล็อกเกอร์เกี่ยวกับแฟชั่นเยอะๆค่ะ
ค่ะ อืมอยากจะให้พี่ปองฝากอะไรถึงน้องๆที่เขาอยากจะเข้ามาอยู่ในสู่วงการแฟชั่นดีไซน์อะค่ะ
ค่ะ ค่ะคือเอ่อ การเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์นะคะก็มันเป็นเรื่องสนุกแต่ว่ามันมันค่อนข้างที่จะเป็นการทำงานหนักนะคะก็เราไม่ได้สวยหรูแบบเดินห้างช้อปปิ้งแต่งตัวอะไรอย่างนี้ตลอดเวลามันคือมันเป็นงานที่ที่เราต้องใช้เวลากับมันเยอะมากๆค่ะก็ถ้าสนใจนะคะก็ต้องเต็มที่ค่ะแล้วก็มันมันแต่ว่ามันคุ้มเพราะว่าถ้าเราชอบมันก็จะสนุก
ค่ะ อืมหวังว่าวันนี้น้องๆจะได้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับวงการแฟชั่นดีไซน์นะคะวันนี้ขอขอบพระคุณพี่ปองมากค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมาก ขอบคุณ